ขาดโอ้
โอ
ได้กิ้นได้กิน นี่ขุดมาแล้วได้ประมาณนี้พี่น้องหน่วยบ่ใหญ่ ได้หนึ่งหนึ่งอยู่พี่น้องสามกระถาง พอได้กิน นี่พี่น้อง เอาหนึ่งแล้ว สีสันหากินอยู่พี่น้องจ้ำกับ ไอ้น้ำตาล ได้ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้พามาขุด มันในกระถางมึงพี่น้อง อันนี้เป็นกระถางดำ บ่ใหญ่พี่น้องว่ามันจะมีหัวให้เรากินบ่พี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณ2เดือนกว่า2เดือนกว่าๆสิเข้า3เดือนแล้วพี่น้อง ก็ปลูกไว้ อย่างละ3ต้น3ต้นถึง4ต้นนี่พี่น้อง ยอดมันก็สิเอาไปเสียบใหม่ ปลูกใหม่ สิได้มีหัวบ่ไอ้นกมาเบิ่งไอ้นกมาทางพี่
เนี่ย โอ้ย
มันจะมีหัวบ่
เออ
เอ้าบ่มาเบิ่งนำกันนี่ เนี่ยหัวหนึ่ง
<laughs>
ต้นแรกนี่
นั่น
เบิ่ง
โอ้หัว
โอ้หัวส่ำนี้
<laughs>
หนึ่งหนึ่ง นะ ต้นแรกมันส่ำนี้
หมา
เบิ่งหัวมัน หัวลอยอีกนี่ส่ำนี้
เนี่ย
บ่กระถางน้อยเนาะ นี่แล้วมันมี ตัวนี้นะ นี่
อืม กุ้งกุ้ง
ตัวนี้มีบ่ เนี่ย เบิดไป เบิดแล้วกระถางแรกนี่ดิ
เงินเงินเงิน
หัวน้อยๆนึง กระถางแรกเบิดแล้ว ทิ่มซะนี่ รุ่นกระถางที่สอง
มาเอาข้าวใส่หวดไว้เลย
นี่มาหันละ โอกาสเลย
อืม
สามต้น
กุ้งกุ้ง
ตัวนี้โอ้ตัวนี้หัวใหญ่อยู่ นี่
เงิน
ขาดโอ้ ได้กินได้กิน
โอ้ โอ้ย
หัวใหญ่ กระถางน้อยๆเนาะเดี๋ยว ประมาณนี้แล้วพี่น้อง ตัวนี้ดินแกนตัวนี้ นี่ มีทำนี่บ่ เดี๋ยว
ปุ่น
ใจ
หนึ่ง
เดี๋ยวอีกอันนึง เอาออกก่อน เอ๋มันขึ้นมาแล้ว
ยัง
ประมาณ หัวบ่ยี
ยังไง
หัวแอน นี่ หัวหน่อย แต่ยังมี นี่วะ
นี่
มีอีกนะใต้ๆแต่ว่าน้อย
หน่วย
น้อยก็กินได้คือเก่าแหละ
แล้ว
พี่ใต้ๆแล้วที่
โอ้โห
สรุปว่า เนี่ย ได้หนึ่งหนึ่ง
ยังยัง